สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงเองรีวิวเอจะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนั่นเองก็คือจากแบรนด์ Laneige ซึ่งพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเราก็คือหยิ่นวอร์นั่นเอง นี่เลยค่ะ อย่างแรกเลย เซตที่เลซื้อนะคะ จะเป็นเซตนี้นั่นเอง เซตนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการซื้อ คุชชั่นนั่นเอง คุชชั่นตัวนี้เลย คุชชั่นตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าบาท เลซื้อเซตนี้ก็คือต้องการแค่นี้เลย มันจะมีของแถมเยอะมากๆเลย อย่างแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่อย่างนี้เลย ใช้ทาก่อนนอน มันคือ Laneige Water Sleeping Mask นั่นเอง ดีมาก คนเห็นหรือเปล่า เนื้อครีมดีมากทุกคน ทาก่อนนอนมาร์คทิ้งไว้ ตื่นมาหน้าสดชื่นมาก ตัวนี้เลย และอีกตัวหนึ่งที่เขาแถมให้จะเป็นตัวนี้เลย แถมมาให้ถึง 3 กระปุก เยอะมาก แถมมาให้ถึง 3 กระปุก มันคือ Laneige Radiant C Cream นั่นเอง มันจะเป็นครีมวิตามินซีบำรุงหน้านั่นเอง ซึ่งเยอะมากดู น่าใช้มาก ใช้ดีมาก แบรนด์ Laneige เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้ดีมากจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่มันยอดฮิตเลยที่ทุกคนใช้กันก็คือนี่ตัวนี้ทุกคนอาจจะรู้จัก Laneige Lip Sleeping Mask นั่นเอง มันจะเป็นลิป ตัวนี้หอมมาก ตัวนี้หอมมากทุกคน ซึ่งมันจะทำให้อาบแล้วเนี่ย นี่ดู ฉ่ำวาวมาก ที่สุด ปังมากตัวนี้ ตัวนี้ปังมากทุกคนแนะนำปังมาก ในเซตยังไม่พอ มันยังมีของแถมอีก2อย่าง ตัวนี้จะเป็น Laneige Moist Cream Cleanser จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้า ส่วนตัวนี้จะเป็น Laneige Multi Deep Cream Cleanser เหมือนกัน ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้าเหมือนกัน ยังไม่หมด เมื่อกี้มีตัวเล็กแล้ว เขายังแถมตัวใหญ่มาให้อีกด้วย ดูทุกคน คุ้มไม่ไหว บอกเลยคุ้มไม่ไหว ไม่พอค่ะ ยังมีนี่ นี่ก็คือของแถมทุกคน นี่ย้ำว่าคือของแถมนะ นี่จะเป็นก็คือตัวเติมนั่นเอง ตัวเติมคุชชั่น มีให้ทั้งหมด 2 แผง จะเป็นทั้งหมด 6 อัน 6 อัน อันสุดท้ายจะเป็นกระเป๋า กระเป๋าก็จะสวยมาก กระเป๋านี้สวยมาก ไว้ใส่ของแถมค่ะ ย้ำนะคะว่าเลเนี่ยซื้อตอนเซตนี้ก็คือตอนพี่หยิ่นพี่วอไลฟ์สดของ Laneige แล้วก็เลซื้อใน Shopee นะทุกคน นี้ใน Shopee แต่เลไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอีกไหมนะ ก็คือเลซื้อตัวนี้แค่1อย่าง 700 โอ้ยตอนนี้เสียดายอะทุกคนเห็นไหมตอนนี้สินค้าหมดแล้วเสียดายมาก ซึ่งตอนเลซื้ออะมันอยู่ช่วงโปรทุกคนมันมีของแถมเยอะมาก มันอยู่ช่วงโปร เอาง่ายๆคือซื้ออันนี้แค่อย่างเดียว ได้ของแถม หมดนี้เลย จะบอกว่าถือไม่หมดค่ะ ได้ของแถมหมดนี้เลยทุกคน นี่ไม่พอ มีนี่อีก ยังไม่หมด มีนี่ทุกคน จะบอกว่าเยอะมากๆ ใช้ดีมากเลยจะให้มาดูเนื้อคุชชั่นก่อนนะ ซึ่งมันดีมากจริงๆทุกคน ดูมันดีมากจริงๆ ดูเนื้อคุชชั่นทุกคน นี่มันดีมาก วันนี้ถือว่าเลโชว์หน้าสดเลยนะ ทุกคนเห็นไหม เลมีรอยแดงอยู่นะให้ทุกคนดูนะนี่นะ นี่ดู นี่เลไม่ได้ทาอะไรก่อนเลยนะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็นี่มารอทุกคนเลย นี่ดูเห็นไหม เธอมันปกปิดดีมาก ทุกคนเห็นหรือเปล่า เมื่อกี้ที่มันแบบรอยแดงอ่ะ มันปิดดีมาก ซึ่งแบบดีจริง คือแบบสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งหน้านะ ก็คือตัวนี้คือจบเลยเลยแนะนำเซตนี้ดีมาก มีแถมกระเป๋าด้วย แต่ในเว็บอะทุกคนจะลองติดตามนะ มันจะมีโปรโมชั่นเยอะมาก เยอะมากจริงทุกคนต้องไปตามนะ เห็นไหม มันมีสินค้าเยอะมากทุกคน ให้ทุกคนลองไปตามดูเยอะจริงๆ แถมพรีเซนเตอร์หล่อมากเลยแนะนำ อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมไปซื้อดีจริงๆเลยแนะนำ